บางครั้งเนี่ยหมากรุกเนี่ยก็เหมือนกับในชีวิตครับทำดีแทบตายเดินผิดพลาดนิดเดียวเนี่ยก็อาจจะถึงจุดจบของเกมได้ครับในบางครั้งเนี่ยที่เรากำลังบุกอยู่ที่เรากำลังทำเกมรบอยู่เนี่ยมันก็อาจจะมีจังหวะสำคัญครับและนี่ก็คือจังหวะจังหวะนั้นครับ สำหรับหมากรูปทรงเนี่ยผมก็ได้มาจากเพจ God Rat Channel นะครับก็คือเพจของอาจารย์หนูเทพนะก็เคยโพสต์เอาไว้นานแล้วแหละผมก็เอามารีเมคนะแล้วก็มาถามเพื่อนๆดูว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นตา best move ของตำแหน่งนี้หรือเปล่าครับซึ่งอาจารย์หนูเทพเนี่ยก็ไปเล่นเอาไว้นะครับในซุ้มซุ้มหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็คือบ้านเกิดของเขาแหละซึ่งในปัจจุบันเนี่ยอาจารย์หนูเทพเขาก็เปิดร้านขายปุ๋ยเป็นกิจการใหญ่โตแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเกมนี้เนี่ยจะมีวิธีการเดินยังไงครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาอย่างมากมายนะก่อนอื่นเนี่ยครับเวลาคุณได้หมากมาก็ต้องมาวิเคราะห์กันก่อนครับว่าใครได้เปรียบใครเสียเปรียบอะไรยังไงนะถ้าเราวิเคราะห์จากปริมาณเชิงเบี้ยแล้วก็ปริมาณเชิงตัวหมากเนี่ยก็จะพบว่าตัวหมากเนี่ยมันมีความเท่ากันเลยครับสิ่งที่มันต่างกันก็คือเบี้ยของสีแดงครับในจุดนี้นะครับดูวงกลมให้ดีนะฮะเบี้ยตัวนี้เป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันเป็นเบี้ยซ้อนนะฮะและตัวนี้มันผูกค่อนข้างยากนะครับมีทรงว่าในอนาคตเนี่ยก็อาจจะโดนม้าเนี่ยถอยลงไปจับกินเบี้ยได้ครับสถานการณ์ในเกมตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกแล้วครับว่าในตำแหน่งหมากเนี่ยของสีแดงดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันเนื่องมาจากเบี้ยตัวนี้แหละครับแต่ตอนนี้ครับหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาเอาโคนเนี่ยมาไล่ม้านะแล้วก็มาต่อโคนด้วยนะครับหมายมั่นปั้นมือใหญ่ครับว่าจะเคลียร์นะครับในส่วนของโคนหรือม้าเนี่ยสักตัวหนึ่งออกไปเพื่อจะอาจจะหาทิศทางของการเสมอได้นะครับแต่ในตำแหน่งนี้ครับอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาเคลมว่ามันมีจังหวะที่สามารถบุกได้ครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับที่พอเห็นโคนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเข้ามาต่อแบบเนี้ยคือถ้าเราเป็นคนที่ป๊อตนะครับเราเป็นคนที่ play safe เนี่ยเราอาจจะถอยม้า ถามว่าเกมนี้ถ้าเราถอยม้าแล้วมาจับเบี้ยตัวนี้นะครับดูวงกลมนะฮะถามว่าเป็นต่อถึงชนะไหมผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะต้องตอบว่ามันเป็นต่อถึงชนะอยู่แล้วครับใช่ครับเป็นต่อถึงชนะแต่มันอาจจะชนะยากนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราเราไปถอยม้า play safe อย่างนี้เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะเอาเรือแบบมาผูกม้าอะไรเงี้ยคือเราก็อาจจะได้กินเบี้ยตัวหนึ่งก็แน่นอนครับได้กินฟรีมันก็ต้องดีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าผมว่ามันค่อนข้างจะยากไปนิดหนึ่งนะเพราะงั้นเนี่ยการถอยม้าเนี่ยผมแบบตัดไปเลยนะส่วนการกินกินฝ่าบุกเข้าไปเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ผมก็มันก็ดีอ่ะมันก็เดินได้นะแต่ว่ามันก็ อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเพราะถ้ากินแบบนี้ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาใช้ม้ากินอันนี้นิ่มเลยอันนี้เราทิ่มเบี้ยมาเรือเรากดขุนอยู่ใช่ไหมเรือเนี่ยเรากดขุนตรงนี้อยู่ม้าเนี่ยมันเปิดไม่ออกมันโดนอยู่แล้วครับเพราะงั้นต้องเอาเบี้ยกินนะถามว่าแบบเดินได้มันก็เดินได้ครับก็ไปได้ก็ถือว่าเป็นต่อเพราะเบี้ยตัวตัวนี้มีโอกาสตายสูงนะครับคือถ้าคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกเนี่ยไม่ว่าจะถอยม้าหรือกินโคนเนี่ยมันก็พอได้ทั้งนั้นครับแต่จุดที่อาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาเคลมว่ามันเป็นตัว best move จริงๆแล้วก็หลายคนเนี่ยก็เห็นแต้มนี้ด้วยนะครับก็คือการเอาม้าเนี่ยฟันเม็ดครับคุณอาจจะงงและสงสัยว่าเฮ้ยม้าฟันเม็ดเลยเหรอมันขนาดนั้นเลยเหรอมันต้องหิวอย่างนั้นเลยเหรอครับคือถ้าเอาม้าฟันเม็ดแน่นอนครับสิ่งที่เราได้มาก็คือเม็ดหนึ่งตัวแล้วแน่นอนครับกำไรครับแน่นอนชัวร์ๆครับถ้าเกิดเราได้เม็ดตัวนี้มาเนี่ยอนาคตเนี่ยฐานของเบี้ยสามตัวเนี่ยของเม็ดเราเรามีเม็ดผูกอยู่คือมันไม่มีเม็ดฝ่ายตรงข้ามมากวนไงเรามีโอกาสถ้าเกิดว่าเราเก็บเบี้ยตัวนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะเราจะเป็นต่อสามเบี้ยทันทีตีว่าเบี้ยสองตัวนี้มันตายแล้วกันครับเราเป็นต่อสามเบี้ยแน่ๆในอนาคตนะเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องดูวิธีการเดินครับว่าสีแดงเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเอาเรือกินม้าเนี่ยสีขาวจะไปเดินอะไรกันต่อนะถ้าคุณตอบว่าเอาม้ากินเม็ดเนี่ยสิ่งที่คุณต้องเห็นเนี่ยก็คือว่าเอาโคนเนี่ยมาไล่เรือครับอันนี้คือคุณต้องเห็นแต้มนี้นะถ้าเกิดว่าเอาโคนมาไล่เรือเนี่ยถ้าเกิดถอยลงมาใช่ไหมเราก็เอาโคนเนี่ยเข้ามาลุกครับนี่ฮะตีลุกเข้าไปอย่างเงี้ยโป้งเข้าไปอย่างเงี้ยฮะคือผมไม่รู้ว่าหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาจะเดินขุนเนี่ยไปหลบที่ตรงไหนนะอาจจะหลบด้านล่างหลบด้านข้างหลบยังไงไม่รู้แต่สีขาวเนี่ยแน่นอนในตาต่อไปอ่ะได้กินม้าฟรีๆตัวนึงแน่นอนครับชัวร์ไหมเป็นต่อหรือเปล่าเป็นต่อผมว่าอันนี้คือเด็ดขาดนะครับเพราะงั้นเนี่ยพอเจอโคนไล่เรือเงี้ยปัญหามันก็เลยตกอยู่ที่สีแดงไงว่าเฮ้ยสีแดงอ่ะจะไปเดินยังไงต่อนะครับว่าเฮ้ยสีแดงมันจะไปแนวไหนคือถ้าสีแดงถอยมาแนวแนวนี้สมมุตินะปั๊บถอยเข้ามาอย่างนี้นะเราก็อาจจะทิ่มโคนเข้ามาลุกเหมือนเดิมฮะอ่าทิ่มโคนมาลุกเสร็จเนี่ยคือผมไม่รู้ว่าคือจะถอยมาตาไหนอ่ะสมมุติถอยมาตานี้แล้วกันฮะถ้าถอยมาตานี้เราก็อาจจะกินเรือก็ได้คือมันก็เป็นต่อแบบโดยธรรมชาติถูกต้องไหมฮะอันนี้นะถ้าเกิดว่าอ่ะสมมุติว่าหลบเรือขึ้นไปด้านบนหลบเรือขึ้นไปด้านบนทำไงแล้วก็ทิ่มโคนเข้ามาลุกเหมือนเดิมนะครับก็สามารถเดินได้แล้วก็กินม้าฟรีเหมือนเดิมครับคือสีแดงเนี่ยเขาแบบหลบค่อนข้างยากครับถ้าเกิดว่าเดินหลบเรือนะมาอยู่ตำแหน่งนี้ทำไงอาจจะทิ่มเบี้ยก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเปิดโคนกินเนี่ยเราก็เอาเรือกินเรือลุกอันนี้ก็สบายๆ easy easy นะแล้วถ้าเกิดว่าไปเดินเรือมาซ้อนเนี่ยยอมแบบทิ้งเรือไปเลยแลกโคนไปเลยทำไงต่อดีฮะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะรับประทานเรือนะรับประทานเรือเสร็จแล้วก็ทิ่มเบี้ยเข้ามาใส่โคนครับแล้วก็เอาเบี้ยกินโคนอีกอันนี้ก็จะเป็นตาเดินที่แบบนิ่มๆง่ายๆสบายๆนะฮะเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าวิธีการบุกเนี่ยมันโอ้มันหลากหลายมากถ้าเกิดว่าเราเอาม้าฟันเม็ดไปเนี่ยเกมมันค่อนข้างแตกยุ่งเหยิงกระจุยกระจายไปหมดเลยใช่ไหมอ่ะก็จะประมาณนี้เป็นต้นนะแล้วก็จะมีอีกตาเดินหนึ่งครับสมมุติว่า เราถอยโคนนะลงเอ่อเราถอยเรือลงมานะตัวเจอตีลุกตุ้ม เดี๋ยวผมจะต้องอธิบายนิดนึงนะอ๋อขึ้นไปด้านบนดีกว่านี่นี่นี่ตานี้ฮะ คือถ้าเกิดว่าหลบไปด้านบนเนี่ย เราเอาโคนลุกเนี่ยผมต้องอธิบายก่อนคือคุณอาจจะงงว่าสมมุติว่าอ่าหมากฝ่ายสีสีขาวลุกแบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเราขยับขุนหลบอ่ะอาจจะหลบไปตาไหนก็ตามแต่นะครับคุณอาจจะงงว่าทำไมเมื่อกี้ผมถึงบอกว่าทำไมถึงไม่เอาโคนกินเรือไปเอาโคนกินม้าอันเนื่องมาจากว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาโคนเนี่ย กินเรือใช่ไหมม้าเขาจะไปยืนในตำแหน่งที่ดีซึ่งตรงนี้มันก็ยังบุกยากๆอยู่สมมุติขุนเขาหลบหลบไปตรงนู้นตรงนี้นะเขาแบบทิ้งม้าให้กินฟรีอ่ะนี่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  อ่ะสมมุติเขาโดนลุกเขาแบบขยับหนีไปเลยอย่างเงี้ยคือคุณเอาโคนตัดเอาม้ากินเนี่ยมันก็ทำให้แบบรูปทรงแบบเขาเขาก็ยังแน่นอยู่เม็ดเราก็ยังออกไม่ได้เบี้ยของเราเนี่ยมันเจอจ่อม้าจ่ออยู่นะครับเพราะงั้นผมถึงบอกว่าถ้าเจอตำแหน่งแบบนี้นะครับเราอาจจะกินม้าเข้าไปครับคือเราไม่ต้องห่วงว่าโคนเราจะตายเพราะว่าโคนของตัวนี้ของเราเนี่ยมันก็ยังไม่มีตัวไปไล่ อยู่ดีนะฮะแล้วรูปทรงเนี่ยมันก็ยังพอเดินได้คือเบี้ยตรงเนี้ยมันมีแนวโน้มว่าจะเสียฟรีในอนาคตเนี่ยถ้าคือถ้าเกิดว่าเรากินได้ก็คือจบเลยนะอย่างในตาเดินเนี่ยหลังจากเรากินม้าไปผมไม่รู้ว่าสีแดงเนี่ยจะเดินตาไหนนะอาจจะไปเดินโคนหรือเดินอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยสีขาวก็จะมีการเอาเรือมาต่อตรงนี้ถ้าเกิดมันมีการกินกันเกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นทางเม็ดแล้วเราก็จะสามารถเอาโคนเนี่ยกลับเข้ามาเล่นได้แนวโน้มสองตัวนี้อย่างที่ผมบอกตายถ้าหยิบสองตัวนี้ออกเนี่ยคือยังไงก็ตามแต่เกมเนี้ยหมากฝ่ายสีขาวก็จะเป็นต่อแบบเบ็ดเสร็จและเด็ดขาดอยู่ดีนะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
สุดยอดเซียน สองพันยี่สิบ ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมานั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง หกร้อย บาท ปกแข็งเพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย สองพันยี่สิบ เวอร์ชันปกแข็งนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ เอ ไอ หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับ ที่ ไลน์ แอดหมากรุกไทย
Think I've been here before. I know that I must have met you in a past life. Got my heart on the floor. Go slow. Go slow. Keep me falling for you all night. Tell me now.